สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูแคทครับ 320D2 กับ 320D2 GC D2 GC นี่น่าจะรุ่นเดียวกันกับของหัวหน้าโจยนะครับ D2 GC นี่จะใหญ่กว่าหรือเปล่า <laughs> โอ้ ใหญ่มากครับ ดูใกล้ๆนี่ใหญ่มากเลย โอ้ เราอยู่ในดงรถดำครับ <laughs> โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นยางก้าวล้วนๆเลยครับนี่ ทีมงานมาจากโคราชครับ เป็นงานหลวงครับงานหลวง โอ้เหมาะกับงานเหมามากเลยครับนี่หกล้อยางเก้านะ เทออกมานี่เกือบเท่า10 ล้อนะครับนี่ <laughs> ใส่ได้เยอะครับ ไปลูกเป้ ยางเก้าหัวซีรีส์ครับ หรือว่าหัวเมก้าครับคันนี้ โอ้รถเยอะมากครับ เยอะมาก ถ้าจะให้นับนี่นับไม่ถ้วนเลยครับนี่ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าทีมงานไหนเป็นทีมงานไหน <laughs> นั่นครับรู้จักแต่น้องบักนาวมาแล้ว น้องบักนาวเสียบอยครับฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามาดูแคทกันต่อครับ คันนี้นี่น่าจะ ใหม่เลยครับนี่ ยังผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงนะครับนี่ ดูจากพุงกีนี่สียังถลอกไม่หมดนะครับ <laughs> สีพุงกียังติดอยู่เลยครับ โอ้เสียบอยโอ้ ดูเสียบอยทำครับ <laughs> เอาไปโอ้ขนาดนั้นครับ เต็มกล่องครับ ช่วงล่างไม่ดีนี่โอ้โหเป็นเรื่องครับอ้าวสับสองแล้ว นี่ครับจะมียางเป็ดอยู่คันหนึ่งครับ คันนี้ยางเป็ดหรือยางเจ็ดนี่ <laughs> นอกนั้นก็จะเป็นยางเก้ายางพันครับ จะแบ่งกันขุดเป็นล็อกๆนะครับนี่ ล็อกใครล็อกมันนะครับ คันนี้เป็นรถห้างนะครับ NPR 150โอ้หม้อใหญ่ๆครับ นี่ถ้าได้ไปวิ่งงานเหมานะที่บ้านกวดนี่น่าจะเต็มไวครับ <laughs> แป๊บเดียวนี่เต็มแน่3ไร่ครับ ตัวนี้นี่หัวเล็กแต่กระบะใหญ่ครับ ไป นี่ครับเหมาะกับงานหลวงครับนี่รถใหญ่ๆนะครับ ยิ่งถ้าได้ตักใส่10 ล้อนี่ยิ่งดีครับ ใส่10 ล้อนี่งานจะออกเร็วมากนะครับ นี่ก็ขุดน่าจะประมาณ2 เมตรครับ ประมาณ2 เมตร 50เนี่ยล็อกนี้น่าจะเป็นของแคท2ตัวนี่เลยครับนี่ล็อกนี้ น่าจะได้ประมาณ3 ไร่แล้ว3 ไร่ 4 ไร่แล้ว320D2 กับ DGC ไม่แน่ใจว่าตัวไหนเกิดก่อนนะครับ น่าจะเกิดพร้อมกันหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมี4 สูบกับ6 สูบนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตัวไหนเป็น4 สูบตัวไหนเป็น6 สูบนะครับ เนื้อที่นี่ประมาณ น่าจะ100 ไร่ครับ พื้นที่ขุดนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะขุดหมดนี่หรือเปล่า ทีมงานโคราชครับ ร็อกกี้ครับมาแล้ว โอ้จัดเต็มครับ โอ้ นี่ครับ รถรอครับรถรอจิรวรรณ ที่เทไม่ไกลนะครับนี่ทีมงานโคราชนะครับ โอ้น้องบักนาว น้องบักนาวนี่จัดเต็มเหมือนกันครับ อีซูเดก้าครับ ยูโร2คันนี้นี่ใหม่เอี่ยมนะครับนี่ ทะเบียนยังไม่ได้เลย <laughs> น่าจะประเดิมงานนี้เลยหรือเปล่านี่ โซนโคราชนี่จะชอบใช้ยางก้าวกันนะครับโซนโคราช นี่ครับยัวเยียยัวเยียเลยครับแขนแมคโคร <laughs> แบบนี้นี่งานออกเร็วมากนะครับนี่ ตักไม่ได้หยุดเลยครับ ดินก็ไม่แข็งครับดิน ตักกำลังสบายเลยครับ อย่าหลงเสียงแตรแล้วกันครับ <laughs> โอ้ จัดเต็มครับจัดเต็ม เทออกมานี่น้องๆ10 ล้อนะครับนี่ <laughs> ถ้าใส่ขนาดนี้ครับ ไม่พอครับยังไม่พอ แถมอีกหน่อย ไป ยกล้อโชว์เลยลูกเป๊ะ เที่ยวนี้ไม่กล้าไปเร็วครับ <laughs> วันก่อนนี่เห็นปลาตุงมาถ่ายนี่โอ้โห จวดมากครับคันนี้เอาไปละ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ